บทที่ 2631 เย่เฉินหันไปมองซูรัวลี่และกล่าวว่า รัวลี่ให้ข้อมูลติดต่อประธานเฉินแล้วกลับไปที่ห้องพักผ่อนได้ เธอพยักหน้า โอเคค่ะคุณชาย ในขณะนี้ที่ฉางชุนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน เมืองเล็กๆแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่หนาวที่สุดในประเทศจีน แม้ว่าจะเป็นปลายเดือนแรกของปีแต่อุณหภูมิต่ำสุดในฉางชุนยังคงสูงถึง -17-18 องศาซึ่งเกือบจะเท่ากับช่องฟิชของตู้เย็น ในช่วงเวลาที่หนาวที่สุดของฤดูหนาวที่นี่ อุณหภูมิอาจต่ำถึง -50 องศา ตระกูลเหอซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลศิลปะการต่อสู้ที่สำคัญในประเทศจีน ได้ลงหลักปักฐานในมณฑลเล็กๆแห่งนี้ ซึ่งมีประชากรน้อยกว่า 100,000 คน บรรพบุรุษของตระกูลเหอไม่ใช่ชาวฉางชุน พวกเขามีต้นกำเนิดมาจากคาบสมุทรเหลียวตง ในสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง พวกเขาเป็นตระกูลศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงบนคาบสมุทรเหลียวตง อย่างไรก็ตามในเวลานั้นตระกูลเหอส่วนใหญ่ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แบบภายนอก ดังนั้นพวกเขาจึงห่างไกลจากระดับของตระกูลศิลปะการต่อสู้ จนกระทั่งสิ้นสุดราชวงศ์ชิงเมื่อคาบสมุทรเหลียวตงเกิดสงครามรัสเซียปะทะกับจักรวรรดิญี่ปุ่นโจมตี ตระกูลเหอและสมาชิกในครอบครัวได้ลี้ภัยทะลวงมาพื้นที่กวนตง ด้วยสาเหตุนั้นที่ทำให้ตำราวิชาศิลปะการต่อสู้ของตระกูลเหอ เนื้อหาได้หายไปเกือบครึ่งสิ่งนี้จึงมีข้อบกพร่องมากมายทั้งในกระบวนท่าและวิธีการทางจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้องกัน แต่ถึงกระนั้นหลังจากที่ตระกูลเหอย้ายไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ พวกเขายังคงอาศัยเทคนิคการฝึกฝนกำลังภายในที่ไม่สมบูรณ์นี้ เพื่อต้องการจัดอันดับตระกูลศิลปะการต่อสู้ให้อยู่ในระดับแนวหน้า ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อกระบวนท่านั้นไม่สมบูรณ์บวกกับการดันทุรังฝึกฝนอย่างหนัก ลมปราณภายในมักจะต่อต้านในทางตรงกันข้าม เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำๆผู้ฝึกอาจได้รับบาดเจ็บสาหัสภายในเป็นเวลาหลายเดือน ศิษย์บางคนถึงกับเส้นลมปราณถูกยกเลิกอย่างสมบูรณ์ และศิษย์รุ่นน้องจำนวนมากถึงกับเสียชีวิตด้วยเหตุนี้ ดังนั้นตระกูลเหอจึงค่อยๆคิดแผนรับมือนี้ขึ้นมานั่นคือการฝึกศิลปะการป้องกันตัวภายในสถานที่ที่หนาวจัดให้มากที่สุด อากาศที่หนาวจัดช่วยควบคุมกำลังภายในได้ดีขึ้น ซึ่งช่วยลดโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดในระหว่างการฝึกฝนได้ ด้วยเหตุนี้ตระกูลเหอจึงย้ายไปอยู่ที่เมืองทะเลทรายที่หนาวที่สุดในประเทศจีนเมื่อ 2-3 ทศวรรษก่อน และได้สร้างรากฐานอยู่ที่นี่ ซูรัวลี่เองเธอก็ใช้เวลาในวัยเด็กและช่วงวัยรุ่นทั้งหมดของเธออยู่ที่นี่ และแม่ของเธอเหอหญิงซิ่วก็อาศัยอยู่ที่นี่เช่นกันนับตั้งแต่เธอสูญเสียแขนหนึ่งข้างเพื่อช่วยซูโชเตา เธอก็แทบไม่ได้ทิ้งฉางชุนไปไหนเลย อย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมาเหอหญิงซิ่ววิ่งพล่านไปทั่วเพื่อตามหาลูกสาว ในเบื้องต้นเมื่อซูรัวลี่ถูกจับในญี่ปุ่นซูโชเตาก็บอกว่าเขาจะช่วยซูรัวลี่และตัวเธอก็ไปญี่ปุ่นด้วยตนเองเพื่อพบซูรัวลี่เพื่อที่แม่จะได้เห็นลูกสาวและรอเธอกลับบ้าน จู่ๆก็มีข่าวว่าซูรัวลี่หายตัวไปและตระกูลซูหักหลังเธอ ตั้งแต่นั้นมาเหอหญิงซิ่วใช้เวลาส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นเพื่อค้นหาที่อยู่ของซูรัวลี่ แม้ว่าเธอจะรู้ว่ามันคือการงมเข็มในมหาสมุทร แต่เธอก็ยังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาเป็นเวลานานในโตเกียวและพื้นที่โดยรอบ จากนั้นจึงใช้เงินจำนวนมหาศาลจ้างเรือและทีมกู้ภัยเพื่อค้นหาในน่านน้ำญี่ปุ่น และแม้กระทั่งค้นหาในพื้นที่ชายฝั่งทะเลของจีน แต่เธอไม่พบเบาะแสที่เกี่ยวข้องเลยสักนิด เมื่อวานก่อนเธอเพิ่งกลับมาจากชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ ครั้งนี้เธอได้ล่องเรือผ่านเมืองท่าสำคัญสำคัญหลายแห่งและยังไม่ได้ยินข่าวคราวว่าจะมีใครลักลอบขึ้นฝั่งแถวนี้ เธอรู้ดีว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไร โอกาสที่ซูรัวลี่จะรอดก็น้อยลงเท่านั้น ดังนั้นเธอจึงปรึกษากับเหอหงเซิงพ่อของเธอและวางแผนที่จะระดมทุนเพิ่มเติม จากนั้นจึงจะค้นหาบริเวณชายฝั่งของคาบสมุทรเหลียวตง เพื่อดูว่าเธอสามารถจะหาศพหรือวี่แววลูกสาวของเธอได้หรือไม่ บทที่ 2632 เมื่อเจอคำถามนี้เหอหงเซิงหัวหน้าตระกูลเหอและเขาก็เป็นพ่อของเหอหญิงซิ่วรู้สึกเป็นกังวลและกล่าวว่าหญิงซิ่วพี่ใหญ่ของแกคุยกับพ่อเมื่อเช้านี้ เหอหญิงซิ่วรีบถามพี่ใหญ่คุยอะไรกับพ่อเหรอคะ เหอหงเซิงถอนหายใจและกล่าวว่าในช่วงเวลานี้การตามหารัวลี่ครอบครัวเหอของเราได้ส่งกำลังคนส่วนใหญ่ออกไปค้นหาและค่าใช้จ่ายต่างๆรวมทั้งสิ้นถึง 2,000 ล้านหยวนแล้วในขณะนี้แต่ก็ยังไม่มีข่าวคราวใดๆเลยทำให้ลูกศิษย์เหล่านี้ล่าช้าในการฝึกฝนอีกทั้งตอนนี้ตระกูลเหอหันหน้าหนีตระกูลซูและในตอนนี้เราไม่มีแหล่งรายได้เลยหากพวกเรายังคงงมเข็มอยู่แบบนี้แล้วก็ พ่อก็ไม่อยากจะคิด เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เหอหงเซิงพูดต่ออย่างช่วยไม่ได้ ค่าใช้จ่ายในการเตรียมอาหารการกินสำหรับการฝึกเพลงมวยของลูกศิษย์อยู่ที่ 3-5 ล้านหยวนต่อเดือน เมื่อมีคนมากเรื่องปากท้องก็ตามมามากมายค่าใช้จ่ายยิ่งสูงขึ้นไปอีกแม้ว่าพ่อจะต้องการหารัวลี่จริงๆแต่ถ้าให้ค้นหาแบบนี้ต่อไปในฐานะพ่อเป็นหัวหน้าตระกูลก็ไม่รู้จะอธิบายให้พวกเขาฟังได้ยังไง เหอหญิงซิ่วก้มศีรษะลงเล็กน้อย เธอยังรู้อยู่ในใจว่าเป็นไปไม่ได้ที่ครอบครัวเหอจะลงทุนต่อไปเพื่อตามหาซูรัวลี่ ท้ายที่สุดแล้วตระกูลเหอโดยรวมไม่ใช่ตระกูลที่ร่ำรวยและสูงส่ง และค่าใช้จ่ายรายวันก็มหาศาลในขั้นต้นเธอทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อตามหาซูรัวลี่ซึ่งทำให้ในใจเธอรู้สึกผิดมากแม้ว่าเธอจะรู้สึกเสียใจแต่สำหรับชีวิตลูกสาวเธอก็ทนไม่ได้ที่จะดึงงบประมาณออกมาตามหาซูรัวลี่ ดังนั้นเธอจึงพูดกับเหอหงเซิงว่าพ่อคะฉันเข้าใจสิ่งที่พ่อพูดไม่อย่างนั้นฉันจะตามหาเธอเอง เหอหงเซิงถอนหายใจ ถ้าหากการค้นหาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการปลอบประโลมตัวเอง ไปคนเดียวจะมีประโยชน์อะไรแกรู้ไหมว่าการค้นหาลักษณะนี้เหมือนการงมหาเข็มในทะเลเราใช้คนจำนวนมากและเรือจำนวนมาก และค่าใช้จ่ายต่อวันคือหลายสิบล้าน แต่ยังหาเบาะแสอะไรไม่ได้เลย เหอหญิงซิ่วเงียบไปในทันที เหอหงเซิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพูดอย่างช่วยไม่ได้ ตระกูลซูทรยศรัวลี่ในเมื่อเราหาไม่เจอจริงๆเธอลองถามซูโชเตาซิ แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรง เขาก็จะต้องรับผิดชอบบางอย่างเราไม่คุยกับพวกเขาแล้วว่าถูกหรือผิดให้พวกเขาหาเงินและทรัพยากรจำนวนหนึ่งเพื่อตามหารัวลี่ต่อไป เหอหญิงซิ่วพูดด้วยท่าทางที่ซับซ้อน พ่อคะในอนาคตฉันไม่อยากเจอหน้าคนคนนี้อีกต่อไปแล้ว เหอหงเซิงถามด้วยความประหลาดใจ แกจะปล่อยมันไปง่ายๆแบบนี้เหรอ เหอหญิงซิ่วยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่าซูโชเตาเป็นเพียงหุ่นเชิดของซูเฉิงเฟิงถึงแม้ว่าจะไปพบเขาก็ไม่สามารถแก้ปัญหาใดๆได้นอกจากนี้จิ้งจอกเฒ่าซูยังทำตัวเย็นชาและโหดเหี้ยมตู้ไห่ชิงเป็นถึงคุณหนูรองของตระกูลตู้ไอ้หมาแก่ยังไม่ยอมปล่อยเธอไปถ้าฉันไปหาตระกูลซูเพื่อหารือเกี่ยวกับคำอธิบายของเรื่องนี้ฉันกลัวว่าตระกูลเหอจะถูกเขากำหนดเป้าหมาย เหอหงเซิงกล่าวด้วยอารมณ์ที่หมดหนทาง ความไร้ยางอายของตระกูลซูนั้นอยู่ไกลเกินกว่าที่ฉันจะรับรู้ได้จริงๆ ตอนนี้ชื่อเสียงของซูเฉิงเฟิงถูกทำลายไปหมดแล้ว ฉันมั่นใจว่าในอนาคตเขาจะกู่ไม่กลับแล้ว ชีวิตของเขาในตอนนี้มันช่างไร้ค่าไร้ยางอายโดยสิ้นเชิง พอพูดจบเขาก็พูดอีกครั้งว่า ตอนนี้เรากำลังเลิกรากับตระกูลซูและสูญเสียแหล่งรายได้ที่ใหญ่ที่สุด เรายังต้องหานายใหม่โดยเร็วที่สุด แม้ว่าตระกูลศิลปะการต่อสู้ของเราจะมีชื่อเสียงดี แต่สิ่งที่ทำเงินได้คือจะต้องพึ่งพาตระกูลใหญ่ๆที่ยอมใช้เงินแลกกับความปลอดภัย แกคิดยังไงกับเรื่องนี้ เหอหญิงซิ่วส่ายหัวแล้วพูดว่า พ่อคะบอกตามตรงว่าทุกวันนี้ฉันคิดคือรัวลี่และทั้งชีวิตไม่สามารถจดจ่อกับเรื่องอื่นได้เลย ทุกวันนี้ในยามจะลุกจะนั่งคิดถึงแต่ลูกสาว ไม่หิวแม้กระทั่งข้าว หลังจากพูดจบเธอก็โค้งคำนับและพูดว่า พ่อคะในช่วงเวลานี้ฉันช่วยพ่อไม่ได้โปรดยกโทษให้ลูกด้วย เหอหงเซิงพยักหน้าและปลอบโยน ไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองถึงขนาดนั้นพ่อเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดี เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจและพูดว่า แกเป็นเพียงคนเดียวในครอบครัวที่เห็นปัญหาค่อนข้างลึกซึ้ง พี่ใหญ่และน้องชายของแกมีทั้งแขนขาและสภาพจิตใจที่ปกติ แต่ในการฝึกศิลปะการต่อสู้บอกตรงๆมันไม่ได้เรื่องอะไรเลยส่วนตำราก็ร่ำเรียนมาตั้งนมนาน เมื่อวัดระดับความรู้แล้วแค่เพียงหางอึ่ง บทที่ 2633 เหอหญิงซิ่วเอ่ยปากถามพ่อในเวลานี้ พ่อคะแผนต่อไปของพ่อมีหรือยังคะ เหอหงเซิงกล่าวว่า พ่อก็กำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เป้าหมายหลักคือต้องมีความร่วมมือกับตระกูลใหญ่ๆโดยเฉพาะในเยนชิง นอกจากตระกูลซูแล้วยังมีตระกูลเย่และตระกูลกู่การร่วมมือในตระกูลเหล่านี้อาจจะเรียกว่าศัตรูของศัตรูคือมิตร พ่อเชื่อว่าตระกูลตู้ต้องมีแผนดังกล่าว ตู้ไห่ชิงยังไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย และพวกเขาไม่สามารถทนกับการสูญเสียในเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอน เหอหญิงซิ่วพยักหน้าบังคับตัวเองให้ครุ่นคิดครู่หนึ่ง แล้วกล่าวว่า พ่อคะทั้งสามตระกูลนี้แข็งแกร่งมากเป็นการดีหากพวกเขาสามารถร่วมมือกับเราได้ แต่ฉันยังไม่แนะนำให้ร่วมมือกับตระกูลตู้ เหอหงเซิงรีบถาม ทำไมล่ะ เหอหญิงซิ่วกล่าวว่า ตระกูลตู้อยู่ในสถานการณ์พิเศษ ไม่เพียงแต่ตู้ไห่ชิง ที่ถูกตระกูลซูเล่นงานเธอ ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะไม่พอใจอย่างมากกับตระกูลซู พวกเขาก็ไม่น่าจะให้ความร่วมมือกับอดีตบอดี้การ์ดของตระกูลซูอย่างพวกเรานะคะ สิ่งนี้อาจมีผลกระทบต่อชื่อเสียงของพวกเขาและมันไม่ง่ายเลยที่จะอธิบายให้โลกภายนอกฟัง เหอหงเซิง ตระหนักในทันใดเขาโพล่งออกมา ไม่น่าแปลกหรอก ในตอนนี้ฉันมักจะรู้สึกว่าตระกูลซูโชคไม่ดี อย่างท่อน้ำเลี้ยงเช่นธุรกิจขนส่งทางทะเลนั้นใหญ่มากและเป็นแหล่งรายได้หลักของพวกเขาแต่จู่ๆใบอนุญาตก็ถูกเพิกถอนดูเหมือนว่าน่าจะเป็นผลงานของตระกูลตู้ หรือเปล่า ก็เป็นไปได้ เหอหญิงซิ่วกล่าว ตระกูลตู้จะเลือกวิธีการที่สมเหตุสมผลและถูกกฎหมายอย่างแน่นอน ในเมื่อต้องการจะตอบโต้พวกเขาจะต้องอยู่ในขอบเขตไม่ล้ำเส้นของกฎหมาย แต่ในสายตาของพวกเขาตอนนี้ตระกูลศิลปะการต่อสู้ของเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน พวกเขาจะต้องขีดเส้นกับเราไว้อย่างแน่นอน เหอหงเซิง พยักหน้าและกล่าวว่า ฉันเข้าใจดูเหมือนว่าเราจะต้องหาความร่วมมือกับตระกูลเย่และตระกูลกู่แล้วล่ะ พูดเสร็จก็ยืนขึ้นแล้วพูดว่า หญิงซิ่วด้วยวิธีนี้พ่อจะโอนเงินให้แกอีก10 ล้านหยวนเป็นการส่วนตัวแกสามารถหารัวลี่ได้อีกครั้งในคาบสมุทรเหลียวตง ถ้าคราวนี้แกยังหาไม่พบก็อย่างที่พ่อแนะนำทำใจซะเราต้องยอมรับความเป็นจริงยังไงก็ตามแกคงไม่หมดอาลัยตายอยากจนต้องปล่อยให้ตระกูลเหอต้องตกต่ำหรอกใช่ไหม เหอหญิงซิ่วพยักหน้าขอบคุณและร่ำไห้ค่ะพ่อขอบคุณ เหอหงเซิง โบกมือและพูดว่า อย่าบอกพี่ใหญ่หรือคนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะ เข้าใจไหม ฉันเข้าใจค่ะพ่อ ขณะที่เหอหญิงซิ่วพูดจบโทรศัพท์ก็ดังขึ้นทันที หมายเลขโทรศัพท์เป็นเบอร์บ้านของจินหลิงที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข25 เข้ามา เธอค่อนข้างแปลกใจแต่ก็ยังกดปุ่มสีเขียวและพูดว่า สวัสดีค่ะนั่นใครพูด อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์เฉินเจอข่ายถามอย่างสุภาพว่า คุณคือคุณเหอหญิงซิ่วใช่ไหมครับ ใช่ฉันเองคุณเป็นใคร เฉินเจอข่ายรีบพูด สวัสดีครับขอแนะนำตัวฉันชื่อเฉิน เป็นโฆษกตระกูลเย่ในจินหลิงครับ เป็นสมาชิกของตระกูลเย่ เหอหญิงซิ่วตกใจจนพูดอะไรไม่ออก เธอกำลังคุยกับพ่อของเธอเกี่ยวกับตระกูลเย่อยู่พอดีและแม้แต่พ่อก็ยังต้องการจะติดต่อกับตระกูลเย่ ไม่นึกเลยว่าโฆษกตระกูลเย่จะโทรมายังโทรศัพท์มือถือของฉัน บทที่ 2634 เฉินเจอข่ายที่ปลายสาย กล่าวว่า สวัสดีครับคุณเหอตระกูลเย่ของเราต้องการเจรจาความร่วมมือกับคุณที่จินหลิง ไม่ทราบคุณสะดวกไหมครับ เหอหญิงซิ่ว ในขณะนี้ความคิดของเธอจะไปที่คาบสมุทรเหลียวตงในบ่ายวันพรุ่งนี้ ถ้ายังไงคืนนี้เดินทางไปที่จินหลิงก่อน และเจรจาพูดคุยกับนายน้อยตระกูลเย่ ไม่ว่าการเจรจาเรื่องความร่วมมือจะเป็นอย่างไร เธอก็จะออกเดินทางจากจินหลิงไปยังคาบสมุทรเหลียวตงในเช้าวันพรุ่งนี้ เพราะจินหลิงอยู่ใกล้กับคาบสมุทรเหลียวตงมาก และใช้เวลาเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงเพียง1 ชั่วโมงกว่าๆดังนั้นไม่เพียงแต่สิ่งนี้จะไม่ส่งผลต่อแผนเดิมของตัวเองเท่านั้น แต่ยังจะรวดเร็วขึ้นอีกด้วย ดังนั้นเธอจึงตกลงโดยไม่ลังเลและพูดอย่างสุภาพว่า ฉันไม่มีปัญหาแต่ฉันต้องรบกวนคุณช่วยนัดหมายเวลาสถานที่ ฉันจะได้จัดเตรียมแผนการเดินทางไปที่นั่นได้ตรงเวลา เฉินเจอข่ายยิ้มและกล่าวว่า ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเล็กน้อย คุณเพียงบอกที่อยู่โดยละเอียดมา ฉันจะจัดให้เฮลิคอปเตอร์ไปรับในตอนนี้ หลังจากที่เหอหญิงซิ่วบอกที่อยู่เฉพาะของตระกูลเหอแก่เฉินเจอข่าย แล้วทั้งสองก็บอกลากันและวางสาย ทันทีที่วางสายเหอหงเซิง ก็อดไม่ได้ที่จะพูดอย่างตื่นเต้นว่า นี่มัน อะไรจะวิเศษขนาดนี้จู่ๆก็มีโชคหล่นทับ ฉันเพียงแค่กำลังมองหาโอกาสเพื่อดูว่าฉันจะสามารถติดต่อกับตระกูลเย่ ตระกูลกู่ได้หรือไม่ ไม่นึกเลยว่าตระกูลเย่จะโทรศัพท์มาหา เหอหญิงซิ่วพยักหน้าแต่ก็ยังสับสนอยู่บ้างกล่าวอย่างสับสนว่า พ่อคะฉันไม่ค่อยเข้าใจเลยทำไมตระกูลเย่ถึงริเริ่มติดต่อหาพวกเรา เหอหงเซิงโพล่งออกมา มันจะต้องเป็นเรื่องของการต่อต้านตระกูลซู ดังนั้นฉันคิดว่าที่เขาติดต่อหาเราเพื่ออยากให้เราร่วมมือกันกับเขา เหอหญิงซิ่วส่ายหัวและกล่าวว่า ในความทรงจำของฉันตระกูลเย่ไม่ได้มีความต้องการมากนักกับเหล่าบอดี้การ์ด พวกเขาไม่เคยลงทุนเพราะสิ่งนี้เลย เหอหงเซิง โบกมือของเขา ไม่เคยมีมาก่อนก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีในตอนนี้ บางทีพวกเขาอาจแค่ต้องการปรับปรุงความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกเขา ไม่ถูกต้องนัก เหอหญิงซิ่ว กล่าวอย่างจริงจัง หลังจากเกิดเหตุในตระกูลซูตระกูลใหญ่ได้รวมตัวกันเป็นจำนวนมาก ในอดีตพวกเขาสามารถร่วมมือกับตระกูลศิลปะการต่อสู้เพื่อเคลื่อนไหวเบื้องหลังในการต่อสู้เล็กๆน้อยๆ แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ควรกล้าที่จะล้ำเส้น ดังนั้นถ้าจะคิดให้ดีๆในเวลานี้ตระกูลเย่ไม่ควรที่จะร่วมมือกับเราในทันทีทันใดนะ ด้วยเหตุนี้เหอหญิงซิ่วจึงพูดอีกครั้งว่า นอกจากนี้ฉันยังมีบางสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ เหอหงเซิง รีบถาม มีอะไร เหอหญิงซิ่วกล่าวว่า พ่อคะผู้โทรมาคือประธานเฉิน ให้ฉันไปที่จินหลิงเพื่อพบนายน้อยของเขาแต่ตระกูลเย่ควรจะอยู่ในเยนชิงแม้ว่าพวกเขาจะมีอำนาจในจินหลิงเมื่อพิจารณาดูแล้วจินหลิงเมืองเล็กๆแบบนี้ไม่ควรมีนายน้อยตระกูลเย่ที่จะมานั่งเล่นในสถานที่แบบนี้จริงๆเหอหงเซิงขมวดคิ้วและถามเธอแกคิดว่าพวกเขามีแผนการอะไรซ่อนอยู่ในเรื่องนี้หรือเปล่า เหอหญิงซิ่วส่ายหัวแล้วพูดว่าแผนการเหรอ เรื่องนั้นฉันก็ยังไม่สามารถพูดถึงมันได้ มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆ และแม้ว่าตระกูลเย่ต้องการจะคุยกับเราพวกเขาก็ควรจะรู้ว่าฉันได้เสียแขนไปข้างหนึ่งแล้วฉันไม่ได้ออกไปเสนอหน้ามาหลายปี หลายคนไม่รู้แม้กระทั่งตัวตนของฉัน พวกเขาเอาเบอร์ติดต่อฉันโดยตรงได้อย่างไร และเขายังเรียกเจ้านายของเขาว่า นายน้อยต้องการที่จะร่วมมือกับฉัน เหอหงเซิงยังงงเล็กน้อยและพึมพำกับตัวเอง ฟังดูไม่สมเหตุสมผลทำไมไม่โทรไปถามอีกล่ะ เหอหญิงซิ่วคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ลืมมันไปเถอะฉันจะไปดูให้แน่ชัดมันจะเป็นกับดักหรือไม่ก็ตามในขณะนี้ฉันก็นึกไม่ออกอยู่ดีว่ามีใครพยายามจะจัดการกับฉันโดยตรงหรือเปล่า หลังจากพูดเธอพูดอีกครั้ง เมื่อฉันไปถึงที่นั่นตอนกลางคืนฉันจะคุยกับนายน้อยของเขาก่อนแล้วจึงลองพิจารณาถ้ายังไงหากไม่สามารถเจรจากันได้ ฉันจะขึ้นรถไฟความเร็วสูงขบวนแรกไปยังเหลียวตงในเช้าวันพรุ่งนี้เลย ซึ่งนับได้ว่าถ้าออกเดินทางจากที่นั่นโดยตรง มันยิ่งจะเร็วกว่า มันก็ใช่ เหอหงเซิง พยักหน้าและกล่าวว่า หากแกมีสถานการณ์พิเศษใดๆโปรดติดต่อฉันให้ทันการ บทที่ 2635 เมื่อเฉินเจอข่ายเตรียมเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปรับเหอหญิงซิ่วจากเมืองทะเลทรายตะวันออกเฉียงเหนือมายังจินหลิง ซูโชเตาก็ถูกคนของเฉินเจอข่ายพาขึ้นเครื่องบินและบินไปที่ซีเรีย ในเวลาเดียวกันฮามิดซึ่งอยู่ห่างไกลถึงซีเรียก็เริ่มระดมกำลังทหารของตัวเอง เตรียมที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของเย่เฉิน ตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัดในการวางรากฐาน สะสมความพร้อมและค่อยๆขึ้นเป็นราชา เพื่อนในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างในอิรักได้ยิน สิ่งที่ฮามิดกล่าวไว้ว่าเขาสามารถจ่ายเงินในโครงการให้ก่อนถึง 50% ล่วงหน้ามูลค่า 5 ล้านดอลลาร์เขาจึงไม่ลังเลเลยที่จะหยุดการก่อสร้างในอิรักที่ชอบจ่ายเงินล่าช้ากลุ่มคนงานก่อสร้างที่ต้องการใช้เงินด่วนรีบไปซีเรียทันที ทางด้านซูเฉิงเฟิงไม่รู้ว่าลูกชายของตัวเองได้เริ่มเดินทางไปพักผ่อนยาว3 ปีทางประเทศในทิศตะวันตกแล้ว ในตอนนี้เขารู้แค่เพียงว่าซูโชเตากำลังมองหาโอกาสที่จะพบกับอิโตะยูฮิโกะในวันนี้ดังนั้นเขาจึงรอข่าวดีจากลูกชายในคฤหาสน์ที่ซูหัง และเหอหยวนเจียงอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์จินหลิงมีอาการวิตกกังวลอย่างหนักตั้งแต่เช้าแล้ว เขาติดตามข่าวรายงานตัวประกันทั้ง 8 คนในซีเรีย แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกประหม่ามากก็คือไม่มีรายงานข่าวเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุดของเรื่องนี้เลย ไม่ใช่ว่าสื่อท้องถิ่นไม่รายงาน แต่ฝ่ายต่อต้านที่จับตัวประกันไปเงียบเหมือนเป่าสาก ตามคำแถลงก่อนหน้านี้ของฝ่ายต่อต้าน หากสถานทูตสหรัฐอเมริกาไม่จ่ายเงินค่าไถ่ 80 ล้านดอลลาร์พวกเขาจะฆ่านักโทษทีละคนในทุกครึ่งชั่วโมง เมื่อฝ่ายต่อต้านและสถานทูตสหรัฐอเมริกาคุยกันไม่รู้เรื่องพวกเขาควรจะต้องฆ่าตัวประกันเพื่อกดดันสถานทูตสหรัฐอเมริกา แต่ทำไมพวกเขาถึงเงียบและไม่เปิดเผยข้อมูลใดๆเลยนี่มันขัดกับสัญชาตญาณจริงๆ เหอหยวนเจียงกังวลเรื่องความปลอดภัยของเย่เฉินและเย่เฉินจะพาลูกสาวของเขากลับมาได้หรือเปล่า เรื่องนี้ก็ยังไม่รู้ ที่นั่นมีสงครามที่ดุเดือดเมื่อเย่เฉินไปเพียงลำพังมันคงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะช่วยชีวิตลูกสาวออกมาได้อย่างง่ายดาย แต่เขาไม่รู้ว่าเย่เฉินได้พาลูกสาวตัวเองกลับมาที่จินหลิงตั้งแต่เช้ามืดแล้ว ในขณะนี้เหอจือชิวลูกสาวของเขากำลังอยู่ในความฝัน ชีวิตในซีเรียในช่วงเวลานี้ลำบากมาก และหลังจากถูกจับได้ก็มีความหวาดกลัว ความกดดันทางจิตใจมากมาย ในที่สุดเธอก็กลับมาที่หัวเซี่ย ดินแดนที่สงบสุขโดยนอนอยู่บนเตียงขนาดใหญ่ที่นุ่มสบายของโรงแรมระดับ 5 ดาวซึ่งทำให้เธอผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสมบูรณ์โดยไม่รู้ตัว ดังนั้นเธอจึงผล็อยหลับไปอย่างไร้ความกังวล เย่เฉินบอกเฉินเจอขายให้ติดต่อเหอหญิงซิ่วส่วนเขาเองขอเดินไปที่ย่านการค้าของโรงแรมป่านจินฮันกงสักพักก่อน โรงแรมระดับท็อปประเภทนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเชิงพาณิชย์ครบครัน สินค้าแบรนด์หรูชั้นนำหลายแห่งต้องการร่วมมือกับโรงแรมระดับ 5 ดาว เนื่องจากในมุมมองของพวกเขาผู้บริโภคที่อาศัยอยู่ในโรงแรมระดับ 5 ดาวนี้มักมีกำลังซื้อที่สูงซึ่งยั่วยวนไปกับกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยโดยสิ้นเชิง ดังนั้นร้านค้าพวกนี้จึงมีแบรนด์ดังๆเช่นชาแนล แอร์เมส และดิออร์จำนวนมากที่เปิดสาขาในโรงแรมระดับ 5 ดาวแห่งนี้ เย่เฉินมาที่นี่คนเดียวไม่ใช่มาเดินเล่นโตโตเตเตแต่เขากำลังวางแผนจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เหอจือชิว เมื่อเขาเห็นเธอในห้องใต้ดินที่ซีเรียเมื่อวานนี้ เสื้อผ้าที่สวมใส่นั้นสกปรกมากจนมองไม่เห็นสีเก่าเลย ท้ายที่สุดทั้งหมดถูกจับในฐานะเชลยศึกดังนั้นในกรณีนี้เสื้อผ้าที่สวมอยู่จึงดูไม่ได้เลย อย่างไรก็ตามในเที่ยงวันนี้เย่เฉินวางแผนที่จะพาเหอจือชิวไปที่มหาวิทยาลัยการเงินแห่งจินหลิงโดยตรงเพื่อให้พ่อของเธอประหลาดใจ เนื่องจากเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น ลูกสาวของเขาจึงจะต้องสะอาดสะอ้านถูกสุขอนามัย หากเหอจือชิวสวมชุดเหมือนขอทานไปที่นั่นนับประสาอะไรว่าเหอหยวนเจียงจะรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ได้เห็น แต่ประเด็นสำคัญก็คือลุงยามหน้ามหาวิทยาลัยจะไม่ปล่อยให้เธอเข้าไป เย่เฉินมาที่ย่านการค้าเพื่อซื้อเสื้อผ้าระดับไฮเอนด์ในร้านชาแนล สไตล์ของแบรนด์แฟชั่นระดับไฮเอนด์อย่างชาแนลนั้นดูหรูหราไม่ธรรมดาและสไตล์ของเสื้อผ้าก็ดูเซ็กซี่มาก เย่เฉินเลือกชุดเดรสสีขาวสบายๆ